ในวัดนะครับก็จะมีจุดสักการะ เป็นรูปปั้นองค์แรกคือองค์พระสังกัจจายนะ นะครับเป็นพระ ที่อยู่ในวิหาร แล้วก็จะมีรูปปั้น ของอดีตพระเถระเจ้า ที่ท่านสร้าง ศรัทธาไว้ที่นี่นะครูบาเหมยโพธิโก นะครับที่เป็น บุรพ พระปฐมแห่งวัดแห่งนี้ แล้วก็จะมีศาลา ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ อันนี้จะเป็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณ ที่มีการก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้จะเป็นวิหารพระเจ้าแสนต่อ ทันใจสมปรารถนามหามงคลนะครับ ตอนนี้จะเป็น พระพุทธรูป ที่สำคัญของทางวัดนะครับแล้วก็มี พระบรมธาตุต่างๆอยู่ในสถานที่นี้และก็รูปปั้นพระแม่จามเทวีอยู่ที่นี่นะครับ นะองค์หลวงพ่อแสนตอหลวงพ่อดับทุกข์นะครับ แล้วก็ รูปปั้นบรมครูของพระอาจารย์ของ ครูบาปารมีนะครับ นะก็จะมีพระธาตุประเภทต่างๆสาวกต่างๆอยู่ในที่แห่งนี้ อธิธาตุของครูบาอาจารย์ต่างๆอยู่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้จะเป็นเจดีย์เก่า ที่มีการ ได้รับพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาครั้งแรกแล้วครูบา ได้นำไปเก็บรักษาไว้หลังจากนั้นพระธาตุก็เพิ่มเสด็จขึ้นมาเองเป็นจำนวนมากมายนับ หมื่นๆนับแสนเม็ดนะครับแสนพระองค์อย่างน่าอัศจรรย์ เจดีย์เก่า นะตอนนี้ก็จะเป็นบ่อครูบาน้ำทิพย์ นะครับที่ชาวบ้านเขาเล่าลือว่าตอนนี้ เป็นน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดตั้งแต่ยุคอดีต นะเจดีย์เก่าที่มีพระธาตุเสด็จ ให้เห็นแล้วครูบาเก็บรักษาไว้หลังจากนั้นพระธาตุก็ได้มีการเพิ่มขึ้นมาอีกจำนวนนับ หลายแสนเม็ด อย่างน่าอัศจรรย์ และตอนนี้จะเป็นอีก หนึ่งจุดสักการะของวัด อุโบสถแสนตอนะครับ ตอนนี้ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ เรียกว่าเทพทันใจเทพประทานพรนะครับแต่จริงๆนั้นคือเป็นรูปปั้นของพระรามราช พระสวามีของพระนางจามเทวีส่วนขวามือนั้นคือเป็นรูปของพระแม่จามเทวีนะครับนี่คือ ส